ผมเป็นคนที่สูบบุหรี่จัดมากครับวันหนึ่งประมาณ2-3 ซองได้ครับมันมีอาการเหนื่อยง่ายแล้วก็แน่นหน้าอกอยู่บ่อยๆมีพี่คนหนึ่งครับแนะนำให้ทดลองทาน LC วันละ1 เม็ดครับตอนนี้อาการเหนื่อยง่ายและอาการเจ็บหน้าอกก็ค่อยๆหายไปแล้วมันปกติแล้วครับขอบคุณครับ LC ที่ทำให้สุขภาพผมกลับมาแข็งแรงขึ้นอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ผมก็อายุประมาณ 67 ปีแล้ว มีโรคประจำตัวหลายอย่าง เช่น ความดัน นอนหลับยาก ต้องใช้ยาของโรงพยาบาลมาตลอด ตั้งแต่ลูกชายแนะนำให้ใช้ LC ก็อาการผมก็ดีขึ้น นอนหลับง่ายขึ้น แล้วก็ลดยานอนหลับของโรงพยาบาลมากขึ้น ครับ
ตอนนี้อายุก็ย่างเข้า 67 แล้วเจ้า เป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย ทั้งโยคะและเต้นแอโรบิก แต่ก็ยังมีเหนื่อยง่ายอยู่ ลูกบ่าวก็เลยแนะนำรู้จัก LC แม่ก็กินมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเจ้า แต่กินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าโอ้กระปรี้กระเปร่าเวลาไปเต้นไปอย่างนี้รู้สึกว่ามันแข็งแรงขึ้นแต่มันเหนื่อยง่ายเวลาขึ้นลงบันไดมันเหนื่อยง่ายอะเจ้าก็โอ้ดีมากเลยเจ้า LC เจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ ก็พี่เองก็ตอนนี้อายุ 42 แล้วเนาะทำงานในส่วนของเป็นพนักงานโรงแรมค่ะ จริงๆ ส่วนตัวเป็นคนโรคภูมิแพ้ เจอฝุ่นเจอละอองเนี่ย ก็จะคันจมูกเนาะ ทีนี้เป็นมาสักระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าไม่ดีขึ้น ทีนี้โชคดีได้ไปเจอคนรู้จักเนี่ยเขาแนะนำ LC ให้ได้ลองชิมให้ได้ลองกินดูนะคะ ก็รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นเลยก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยในส่วนของการจามอะไรอย่างเงี้ยคันตาคันจมูกเนี่ยหายไปเลย ก็ขอบคุณมากที่แนะนำ LC ให้ได้รู้จักขอบคุณค่ะ